ความขัดแย้งในเมียนมาก็เป็นปัญหาระดับภูมิภาคที่เรายังต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ หลังจากการใช้ความรุนแรงทำให้จำนวนผู้พลัดถิ่นสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์และข้อเรียกร้องให้ประเทศเพื่อนบ้านเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา ก็ถูกหยิบยกมาพูดถึงมากขึ้นจากองค์กรสังเกตการณ์ในระดับนานาชาติด้วย มีรายงานที่น่าสนใจครับเป็นของ Special Advisory Council for Myanmar ระบุว่ากองทัพเมียนมากำลังสูญเสียพื้นที่ภายใต้การควบคุมเป็นวงกว้างอย่างมากทีเดียวนะครับ นับตั้งแต่กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในนามพันธมิตรสามภราดรภาพ ผนึกกำลังเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมปีที่แล้วภายใต้ปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ครับ กลุ่มต่อต้านสามารถยึดพื้นที่ตามแนวพรมแดนได้เกือบทั้งหมด อย่างที่ปรากฏให้เห็นในแผนที่นี้นะครับ ครอบคลุมตั้งแต่พรมแดนไทยจีนอินเดียไปจนถึงบังกลาเทศ การสูญเสียพื้นที่ควบคุมของกองทัพคิดเป็นร้อยละแปดสิบหกของทั้งประเทศ ทำให้กองกำลังกลุ่มต่อต้านเป็นฝ่ายถือไพ่เหนือกว่าในช่วงเวลานี้ ส่วนรายงานของ Crisis Group ชี้ว่าความเพลี่ยงพล้ำของกองทัพทำให้อนาคตของพลเอกอาวุโสมินอองไลเริ่มไร้เสถียรภาพ โดยผู้นำรัฐบาลทหารอาจจะเผชิญกับการถูกปลดออกจากตำแหน่งได้ เนื่องจากความไม่พอใจภายในกลุ่มชนชั้นนำก็เริ่มก่อตัวมากขึ้นเรื่อยๆ รายงานทั้งสองฉบับยังเรียกร้องให้ประเทศเพื่อนบ้านเข้ามามีส่วนร่วม เนื่องจากความขัดแย้งในเมียนมาประชิดพรมแดนสี่ประเทศโดยตรงนะครับ ขณะที่จำนวนผู้พลัดถิ่นฐานภายในประเทศก็สูงเป็นประวัติการณ์หลังจากประชาชนกว่า สาม ล้านคนถูกบังคับให้อพยพออกจากภูมิลำเนาครับ